แรกเริ่มเลยที่เลือก major นี้เนี่ยเลือกเอกเศรษฐศาสตร์ก็เพราะว่าอยาก รู้เรื่องแรงจูงใจของคน
อืม
คิดว่ามันใกล้เคียงกับปรัชญามาก ในการศึกษาแต่ว่ามันจะมี จุดที่เอาไปประยุกต์ใช้ในโลกจริงได้มากกว่า คือจริงๆมันมีจริงๆระยะหลังๆเนี่ยค่ะก็มีหนังสือมากมายแล้วที่พยายามจะ ชี้ให้คนเห็นว่าหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวมันประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะมาก หนังสือที่อาจจะเรียกว่าหนังสือ Pop Economics หรือว่าเศรษฐศาสตร์แบบทั่วไปเนี่ยก็มีให้เห็นมากมายตอนนี้ก็ยัง หลายปีมานี้ก็มีหนังสือที่เอามาแปลเป็นภาษาไทยชื่อนักสืบเศรษฐศาสตร์ ก็พยายามที่จะบอกว่าเราสามารถใช้หลักเศรษฐศาสตร์ในการทำความเข้าใจได้ว่าในชีวิตประจำวันเราทำอะไรเพราะอะไร เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเช่น เวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ย มันมีต้นทุนใช่ไหมคะต้นทุนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เงินแต่จะเป็นต้นทุนเรื่องการเสียโอกาสถ้าเกิดเราสามารถที่จะพูดได้ว่าแรงจูงใจเนี่ยมันมีลักษณะ แบบนี้แบบนี้นะคะมันก็สามารถเอามาช่วยกำหนดนโยบายหรือว่า
อืม
วิธีการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตจริงได้จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เริ่มเรียกว่าอะไรตอนแรกนี่เริ่มจากการเปิดบล็อก พอเปิดบล็อกเสร็จก็ได้ไปเขียนคอลัมน์ออนไลน์เขียนคอลัมน์ออนไลน์ก็ได้ไปเขียนคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์พอเขียนคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์ก็ได้รู้จักกับ แวดวงวิชาการก็คืออาจารย์ก็เชิญไปสอนหนังสือใช่ไหมคะพอสอนหนังสือเสร็จก็ได้มีโอกาสทำงานวิจัย กับทางอาจารย์สมเกียรติที่ PDRI เพราะนั้นพองานต่างๆเหล่านี้มันเราเริ่มทำแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกพอมันสนุกมันก็เริ่มมีจังหวะมันก็เริ่มมีความ
อืม
เรียกว่าความชัดเจนนะคะว่ามันจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่
อืม
ทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยทั้งหมดที่เริ่มต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำตอนที่ยังทำงานประจำ อยู่ที่บริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน ก็เลยต้องเลือกก็เท่านั้นเองก็เลยบอกว่าโอเคก็ขอลาออกก็แล้วกันเพราะว่าเกรงใจเจ้านาย เพราะว่างานเขียนงานแปลงานวิจัยเนี่ยมัน เราก็รู้สึกมันสนุกกว่าแล้วมันก็คงมีอะไรให้ทำไปอีกเยอะไม่ค่อยแน่ใจว่าเวลาเขียนหนังสือเนี่ยคิดถึงคนอ่านแค่ไหนนะเพราะว่าเวลาเขียนเนี่ยคิดถึงสิ่งที่ตัวเองสนใจ ทีนี้บังเอิญสิ่งที่ตัวเองสนใจก็คือพรมแดนความรู้ พรมแดนความรู้ ของเศรษฐศาสตร์ของธุรกิจของการเงิน
อืม
ก็คืออยากรู้ไม่ค่อยสนใจทฤษฎีซึ่งใช้กันมาแล้ว30ปีอยากรู้ว่าในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
อืม
ในโลกที่เกิดวิกฤตต่างๆเนี่ย วิชาเศรษฐศาสตร์วิชาการเงินเนี่ยมัน มันจะตามทันได้ยังไงมันจะปรับปรุงตัวเองให้ ทันสมัยแล้วก็มีประโยชน์
อืม
ได้ยังไงนี่คือความสนใจหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความสนใจเป็นแบบนี้ค่ะก็แน่นอนว่าคงต้องติดตามก่อนอื่นก็ต้องรู้ว่าก็ต้องสนใจไปดูว่ามีปัญหาอะไรบ้างใช่ไหมมันมีประเด็น อะไรบ้างที่น่าสนใจ
อืม
แล้วก็เศรษฐศาสตร์กับการเงินรับมือกับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่เชิงว่าพยายามแต่ว่าแน่นอนเวลาเขียนเนี่ยก็รู้ดีว่าหลายๆเรื่องที่เขียนมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ แล้วบางเรื่องอาจจะต้องเป็น อาจจะเป็นเรื่องที่ระดับเทคนิคในแง่ที่ว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการโดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ย
อืม อืม
อาจจะเข้าใจยากอันนี้ก็มันก็เป็นความท้าทายที่ทำให้สนุกเวลาเขียนหนังสือก็คือก็ต้องหาวิธีอธิบายทำยังไงให้เข้าใจ
อืม
เรื่องการเงิน ตั้งต้นจากอย่างนี้ตอนนี้โลกมีปัญหาเยอะมากนะคะมีวิกฤตหลายอย่างซึ่งพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าภาคธุรกิจเป็นตัวการใหญ่เหมือนกันโดยเฉพาะปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เช่นปัญหาโลกร้อนเนี่ยก็คือเกิดจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซเรือนกระจกต่างๆเยอะเกินไปใช่ไหม ทีนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าระบบทุนนิยมอุตสาหกรรมซึ่งเกิดขึ้นหลังสงครามโลกเนี่ยมันก็คือเน้นการ กระตุ้นให้คนบริโภคใช่ไหมก็คือว่าตักตวงทรัพยากรธรรมชาติเอามาให้คนบริโภคเสร็จแล้วพอบริโภคเสร็จคนก็ต้องทิ้ง พอทิ้งเสร็จมันก็เลยเกิดปัญหาที่ปลายทางกับต้นทางปลายทางก็คือเรามีปัญหาขยะต้นทางก็คือเรามีปัญหาธรรมชาติเสื่อมโทรม ก็เลยเป็นคำถามว่าแล้ว เศรษฐกิจในอนาคตถ้าเราบอกว่ามันคงเป็นไปไม่เป็นมันคงยากมากที่จะมีใครมารื้อทำลาย <laughs> ระบบนี้ใช่ไหมเพราะระบบนี้มันก็ตอบสนองกับเสรีภาพของเราที่สุด ในสมัยโบราณคนไทยเองก็บอกว่าใครใครค้าค้าใครใครขายขาย
อืม
แล้วจริงๆเศรษฐกิจแบบไทยก็เป็นเศรษฐกิจแบบ อะไรอะ เรียกว่าส่งเสริมเสรีภาพทางเศรษฐกิจมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าเราบอกว่ามันคงไม่มีระบบอะไรที่จะมาครอบหรือว่ามาลบล้างมันไปได้เนี่ย นักธุรกิจที่เก่งมากๆเนี่ย ควรจะทำตัวยังไงว่าควรจะฉวยโอกาสจากวิกฤตนี้ยังไงอันนี้คือจุดสนใจ เพราะฉะนั้นใน ทุนนิยมมีชีวิตธุรกิจมีหัวใจเนี่ยก็พยายามที่จะดูว่าโอเค เมื่อมองดูปัญหาต่างๆที่ทุนนิยมอุตสาหกรรมประสบ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยบริษัทที่ยังทำอะไรแบบเดิมใช่ไหมก็ยังไปขุดอะไรทำลายธรรมชาติขึ้นมาแล้วก็ไม่ค่อยดูแลรักษา แล้วเสร็จแล้วก็เอาสินค้ามาขายแล้วก็ใช้โปรโมชั่นใช้การตลาด
อืม
ให้คนซื้อไปเยอะๆแล้วก็ไม่สนใจเรื่องขยะอะไรเงี้ยคือบริษัทแบบเนี้ยถ้าเกิดเราบอกว่าปัญหามันใหญ่ในที่สุดบริษัทแบบนี้อาจจะไม่ยั่งยืน คำถามใหญ่คือว่ามันจะเปลี่ยนได้ เรียกว่าทันเวลาหรือเปล่า
อืม
ก่อนที่จะเกิดปัญหาใหญ่ใช่ไหมอย่างเช่นถ้านักวิทยาศาสตร์ก็จะบอกว่าไอ้เรื่องโลกร้อนเนี่ย
อืม
เราต้อง จริงจังแล้วคือหมายความว่าเราต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้ว จากระดับปัจจุบันเนี่ยเราต้องลดลงให้เหลือ อะไรเขาบอกว่า350ส่วนในล้านส่วน บางคนก็บอกว่าเว้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้ว350ต้องทำใจแล้ว เอาสักไม่ถึง490ก็เก่งแล้วอะไรทำนองนี้เขาก็ถกเถียงกัน ประเด็นก็คือว่าธรรมชาติเนี่ยไม่สนใจเราหรอก
อืม
ถึงต่อให้มนุษย์ตายหมดโลกเนี่ยธรรมชาติก็อยู่ต่อได้ มันก็จะมีสัตว์แมงสาบหรืออะไรก็จะอยู่ไปเรื่อยๆเราไม่ได้สำคัญเลยในสายตาธรรมชาติแต่ว่าถ้าเราอยากให้เราอยู่ได้โดยที่เกิดความเสียหายต่อตัวเราเองน้อยที่สุดเนี่ยใช่ไหมก็คือไม่ใช่ว่าให้สถานการณ์ความไม่ใช่ให้ปัญหาสิ่งแวดล้อมมันเลวร้ายไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งก็อาจจะตายไปครึ่งโลกอะไรแบบนี้ถ้าเราไม่อยากให้ถึงเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยน ระบบเศรษฐกิจ มันก็จะมีหลายคำที่ใช้กันบางคนก็บอกว่าต้องไปสู่ระบบเศรษฐกิจแบบคาร์บอนต่ำนะนี่ก็มองเรื่องพลังงานเป็นหลักระบบเศรษฐกิจแบบวงจรปิดระบบเศรษฐกิจแบบทุนธรรมชาติก็คือมองเห็นว่าธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยเป็นต้นทุนของธุรกิจ ก็แล้วแต่จะพูด แต่ว่าคิดว่านี่คือสิ่งที่สนใจก็คือกระบวนทัศน์ใหม่
อืม
อยากจะให้เห็นว่ามันคือไม่ว่าคุณจะอยู่ในสาขาอาชีพอะไรเนี่ยคุณสร้างการเปลี่ยนแปลงได้
อืม
ด้วยงานที่คุณทำเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาคอลัมน์นี้ก็จะเขียนถึง นัก อะไรอ่ะก็จะเขียนถึงตั้งแต่มีนักการเมืองนะคะมีคนที่เป็น เรียกว่าระดับผู้นำหญิงสูงสุดของประเทศมีบล็อกเกอร์คนจีนที่ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนจีนเรื่องสิทธิเสรีภาพ
อืม
นะคะมี คนที่ เป็นคนอินเดียนะคะคุณวันธนาศิวะก็ลงเรื่องประชาธิปไตยผืนดินพูดถึงการ รักษาอธิปไตยของเกษตรกรการเก็บความสำคัญของการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ความหลากหลายทางชีวภาพ พูดถึงนักวิทยาศาสตร์พูดถึงผู้หญิงบางคนเป็นนักธุรกิจก็เพราะนั้นก็มีความหลากหลายสูงมากหนังสือเล่มล่าสุดที่อ่านเนี่ย เป็นเรื่องของ นักวิเคราะห์หลักทรัพย์คนหนึ่งชื่อคุณไมค์มาโยคุณไมค์มาโยเนี่ยทำงานในอเมริกาแล้วก็เขียนหนังสือชื่อ The Exile on Wall Street คล้ายๆกับประมาณว่าคนนอกคอก ในภาคการเงินอเมริกัน
อืม
คือไมค์มาโยนี่เป็นนักวิเคราะห์ ที่ศึกษาคือเขาหน้าที่เขาคือประเมินมูลค่าหุ้นของหุ้นแบงก์หุ้นธนาคารว่ามันน่าซื้อหรือควรขายหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วแกก็เป็นนักวิเคราะห์ที่เรียกว่าเป็นอิสระ
อืม
มากเป็นระดับต้นๆของโลกเพราะว่าแกกล้าที่จะออกมาประกาศว่าถ้าเกิด
อืม
วิเคราะห์จากฐานะทางการเงินแล้วของธนาคารแล้วรู้สึกว่ามันมีปัญหาหรือไม่ชอบมาพากลหรือว่าธนาคารบริหารไม่ดีเนี่ยแกก็จะเขียนอย่างชัดเจนว่าเนี่ย แนะนำให้นักลงทุนขายหุ้นนะแล้วก็บอกว่า ผู้บริหารปัจจุบันเนี่ยไม่ไหวเลยอะไรต่างๆก็เลยทำให้แกเป็นก็คือพูดง่ายแบงก์ก็ไม่ค่อยชอบ
อืม
คุณไมค์มาโยแล้วก็ตอนนี้เรื่องราวเขาก็สนุกดีก็คือเป็นคนที่กล้าที่จะยืนหยัดในจุดยืนของตัวเอง
อืม
อย่างตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจล่าสุดเนี่ยปี 2010 รัฐบาล ที่อเมริกากับสภาคอนเกรสเนี่ยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการมาศึกษาว่าวิกฤตนี้เกิดจากอะไร คุณไมค์มาโยก็เป็นนักวิเคราะห์หลักทรัพย์คนเดียวที่เข้าไปให้การ ซึ่งก็ถือเป็นจุดสำคัญมาก แล้วปัญหาไอ้โครงสร้างบิดเบือนที่พูดเนี่ยมันก็คือโครงสร้างผลตอบแทนก็บิดเบือนแรงจูงใจของ
อืม
นักวิเคราะห์ ก็มีเศรษฐศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจเยอะแยะ สมัยที่ตัวเองเรียนมันไม่มีเลย เช่น มีเศรษฐศาสตร์ความสุขนี่ก็ศึกษาว่าปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อความสุขของคนคืออะไรบ้าง
อืม
นะคะ มีเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะคะ behavioral ก็คืออันนี้ก็เป็นเศรษฐศาสตร์ที่มาแรงมาก
อืม
ก็คือไปดูว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยจริงๆในชีวิตประจำวันเนี่ย มันมีเหตุมีผลแค่ไหน แล้วไอ้ที่มันไม่มีเหตุมีผล เรายังเดาได้ไหมเราพยากรณ์ได้ไหมว่ามันจะไม่มีเหตุผล แล้วมันไม่มีเหตุมีผลเพราะอะไร
อืม
อะไรแบบนี้คือเป็นการเรียกว่าพยายามที่จะตีความพยายามเข้าใจพฤติกรรมคน
อืม
ปัญหาของเด็กยุคนี้อย่างหนึ่งก็คือชอบใช้ศัพท์แสงอะไรก็ไม่รู้แล้วพอถามจริงๆเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไร
อืม
แต่มันฟังดูเท่ดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจว่าคุณจะคือไม่ต้องไปสนใจว่าคุณจะเรียนรัฐศาสตร์หรืออะไรคุณแค่เอาความสนใจก่อนว่าคุณสนใจเรื่องอะไร เช่น ถ้าคุณสนใจฟังนักการเมืองเขาโต้วาทีกันในสภาใช่ไหมถ้าคุณสนใจฟังนโยบายรัฐ แล้วคุณแบบว่าสนใจเรื่องที่ว่าเวลาเขาถกเถียงกันเรื่องนโยบายเนี่ย อะไรจริงไม่จริง แล้วคุณสนใจว่าเวลาสสหาเสียงนักการเมืองหาเสียงคุณชอบไปฟังคุณจินตนาการว่าจะหาเสียงยังไงอะไรเงี้ยโอเค คุณก็อาจจะควรจะไปเรียนรัฐศาสตร์
อืม
คือยูคิดว่าหลักก็คือว่าหาความสนใจของเราให้เจอก่อนแล้วค่อยคิดว่าเราควรจะเรียนอะไร
อืม
ที่มันตรงกับไอ้ความสนใจนี้ที่สุด